วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องความสงบสุขภาพบริวารคนอุปถัมภ์ทวนนิดนึงเพื่อจะได้เข้าใจว่าวันนี้เราจะคุยกันที่ไหนเริ่มต้นจากนี่เลยครับมาดูกันเห็นบ้านตรงกลางนะหน้าบ้านคือฝั่งที่เป็นประตูบ้านของคุณเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นฝั่งหงแดงนะหรือบางคนเรียกว่ากำแพงหงแดงส่วนหลังบ้านนะหลังบ้านก็คือฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับประตูเข้าบ้านคุณเราจะเรียกฝั่งนี้ว่าเต่าดำเป็นชื่อเรียกสากลเลยนะทั่วโลกเรียกเหมือนกันหมดฝั่งซ้ายของบ้านเราจะเรียกฝั่งนี้ว่าฝั่งมังกรเขียวหรือกำแพงฝั่งมังกรเขียวและฝั่งขวาของบ้านเมื่อหันหน้าออกเราจะเรียกเขาว่าฝั่งเสือขาวไม่ว่าหน้าบ้านคุณจะหันทิศไหนไม่นับไม่เกี่ยวไม่สนใจทิศเราจะเรียกฝั่งต่างๆเหล่านี้ตามชื่อนี้เสมอเป็นสากลถ้าสินแสคนอื่นพูดหงแดงเรารู้เลยว่าหมายถึงที่เดียวกัน EP นี้เราจะพูดถึงกำแพงฝั่งที่2จะพูดถึงกำแพงเต่าดำอยู่ที่ หลังบ้านหลังบ้านอยู่ตรงไหนหลังบ้านก็อยู่ตรงข้ามบ้านเราละกันเอาอย่างนี้ละกันตรงข้ามประตูบ้านบางคนบอกอาจารย์ทุกวันนี้เนี่ยมีประตูบ้านแต่ไม่ได้ใช้คุณใช้ประตูข้างสำหรับกรณีนี้นะครับคนที่ใช้ประตูข้างนะถ้าคุณใช้ประตูข้าง 100% เลยคือประตูหน้าบ้านนี่เรียกได้ว่าปิดตายไปตั้งโชว์อะไรอย่างนี้นะครับเราจะถือว่าประตูหน้าบ้านของคุณมันอยู่ด้านข้างนะเราจะถือว่าหงแดงจะอยู่ที่ประตูที่คุณใช้นั่นแหละแต่รู้ไว้นะว่าถ้าประตูข้างคุณเล็กกว่าประตูหน้าบ้านนะแล้วคุณใช้ประตูข้างเป็นประจำคุณรวยได้มากกว่านี้เยอะเลยนะยิ่งถ้าหน้าบ้านคุณกว้างด้วยหน้าบ้านคุณสวยๆด้วยดันไม่ใช้เนี่ยดันมาใช้ประตูข้างนะเสียโอกาสนะเพราะว่าหงแดงมันดีๆอยู่ตรงนั้นน่ะแต่เราไม่ใช้เขากลายเป็นว่าพื้นที่มีสวยงามสว่างไสวโอกาสรอเต็มไปหมดแต่พอเราไม่เปิดประตูเราไม่ใช้ไม่เข้าบ้านคุณต้องไปดูประตูที่คุณใช้ประจำว่าตรงนั้นเนี่ยมันสวยมันใหญ่ไหม ถ้าตรงนั้นดีตรงนั้นจะทำหน้าที่เป็นหงแดงแทนนั่นเองนะครับดังนั้นใครก็ตามที่ใช้ประตูข้างนะครับฝั่งตรงข้ามบ้านของคุณก็จะเป็นด้านหลังประตูตรงข้ามกับประตูนั่นเองจะไม่ใช่หลังบ้านแบบที่เราเข้าใจนะโอเคไหมอันนี้คือเฉพาะคนที่ใช้ประตูข้างหลังบ้านคุณก็จะไปอยู่ด้านหลังของฝั่งตรงข้ามกับประตูนั่นเองนะส่วนคนที่ใช้ประตูหน้าบ้านนะครับก็เหมือนกันเต่าดำก็จะอยู่ที่ด้านตรงข้ามกับประตูเข้าบ้านนะครับโอเคอันนี้เราเคลียร์ให้ชัดก่อนกลับมาที่เนื้อหา episode 2เราจะพูดกันที่กำแพงเต่าดำกำแพงเต่าดำคือสิ่งที่อยู่หลังบ้านนะครับสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับประตูที่คุณใช้เต่าดำหมายถึงอะไรนะครับอันดับแรกเลยนะหมายถึงผู้อุปถัมภ์ผู้อุปถัมภ์ในที่นี้นะครับเช่นหัวหน้าใครเป็นพนักงานประจำหรือเจ้าของกิจการหรือเป็น CEO เป็นใครก็ตามแต่นะคนอุปถัมภ์คุณก็คือจะเป็นคนที่ช่วยปกป้องคุ้มครองช่วยดูแลคุณจะอยู่ที่กำแพงฝั่งนี้ทั้งหมดเลยพื้นที่ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งเต่าดำมีปัญหาคุณจะขาดผู้อุปถัมภ์ที่ดีบางคนมีแต่ผู้อุปถัมภ์ไม่ดีบางคนไม่มีเลยบางคนมีหัวหน้าไม่ดีไม่ดีเนี่ยต้องดูที่เต่าดำนะหัวหน้าเอาเปรียบฉ้อโกงหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ยส่วนใหญ่อยู่เต่าดำทั้งนั้นถ้าใครทำงานประจำเป็นเจ้าของกิจการนะเป็นฟรีแลนซ์ทำงานธุรกิจส่วนตัวเนี่ยผู้อุปถัมภ์ก็หมายถึงคนที่ช่วยหนุนคุณน่ะช่วยผลักช่วยดันให้คุณก้าวหน้าไปได้เร็วขึ้นมันจะมีแบบบางทีแบบเป็นลูกค้ารายใหญ่ๆหรือเป็น connection ที่คุณรู้จักแล้วเขาจะแนะนำลูกค้าดีๆมาให้คุณนั่นแหละคือผู้อุปถัมภ์หรือเป็นผู้ใหญ่ที่คอยปกป้องธุรกิจคุณก็ได้คอยคุ้มครองแม้แต่กระทั่งอาชีพฟรีแลนซ์ทำงานคนเดียวเราก็ต้องการผู้อุปถัมภ์นะ เวลามีผู้อุปถัมภ์บางทีเขาจะแนะนำบอกต่อไงว่าคนนี้ทำงานดีแนะนำหรือบางทีผลักดันเราให้เราไปออกรายการนั้นรายการนี้รายการโน้นหรือผลักดันให้เราไปเจอลูกค้าคนนั้นคนนี้นะครับนี่คือความหมายของผู้อุปถัมภ์ อยากได้ผู้อุปถัมภ์ดีๆเนี่ยหลังบ้านต้องปังๆนะครับและถ้าเป็นร้านค้าขายของราคาก็เหมือนกันทุกที่ต้องการผู้อุปถัมภ์จริงไหมถึงแม้จะเป็นร้านค้าหรือจะเป็นแม้กระทั่งร้านโชห่วยเล็กๆนะครับถ้าผู้อุปถัมภ์ดีมันก็จะกลายเป็นว่าแบบคนมันสนับสนุนคนมันก็อยากจะช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยนะไปไหนมาไหนคนช่วยเหลืออุปถัมภ์นี่คือตำแหน่งที่สำคัญบางคนบอกว่าผู้อุปถัมภ์ฟังดูไม่ค่อยสำคัญจริงๆแล้วคืออย่างนี้ถ้าหงแดงหมายถึงโอกาสความสำเร็จการได้เงินมาเต่าดำตรงข้ามกันเนี่ยจะหมายถึงความสงบความเป็นระเบียบเรียบร้อยความปลอดภัยการอยู่รอดเข้าใจไหมด้านหน้าคือไขว่คว้ามาได้ด้านหลังคืออยู่รอดปลอดภัยอะไรบ้างที่ทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยหนึ่งในนั้นก็คือผู้อุปถัมภ์ผู้ช่วยเหลือผู้คุ้มครองบางครั้งโดนตำรวจจับแต่ผู้อุปถัมภ์เราดีเรามีเส้นสายเรามีผู้อุปถัมภ์ดีเนอะไหมรอดออกมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นบางอันนั้นนี่คือผมเปรียบเปรยให้เห็นภาพเฉยๆนะครับมีอะไรอีกในความหมายของผู้อุปถัมภ์เนี่ยหัวหน้าลูกน้องผู้ใหญ่ใช่ไหมผู้อุปถัมภ์อีกกรณีหนึ่งก็คือหมายถึงลูกน้องบริวารก็ได้เพราะว่าลูกน้องบริวารก็ทำหน้าที่เป็นผู้อุปถัมภ์เราได้นะใครได้ลูกน้องดีๆนี่โชคดีนะครับเขาคอยปกป้องบริษัทปกป้ององค์กรปกป้องผลประโยชน์ให้เราใช่ไหมปกป้องตัวเราปกป้องเจ้านายอ่ะใช่ไหมลูกน้องอ่ะบริวารอ่ะเพราะฉะนั้นหลังบ้านเนี่ยสำคัญบางคนบอกไม่มีลูกน้องก็ไม่ต้องดูแลใช่ไหมครับอย่างที่บอกความหมายของเต่าดำไม่ได้มีแค่ผู้อุปถัมภ์ลูกน้องอย่างเดียวมันหมายถึงความสงบด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหลังบ้านคุณวุ่นวายชีวิตคุณก็จะวุ่นวายหลังบ้านคุณไม่สงบชีวิตคุณก็ไม่สงบสงบในนี้บางคนเข้าใจว่าเฮ้ยถ้าสงบหมายถึงไม่มีเงินเข้ามาไม่ใช่สงบในนี้คือสงบสุขอยู่รอดปลอดภัยมันเลยจะไปกระทบกับทีมงานด้วยไปกระทบกับความหมายของเงินเก็บก็ได้คือเงินเก็บก็คือเก็บเงินได้อย่างปลอดภัยขึ้นบางคนหาเงินมาได้เนี่ยโอ้โหเงินเก็บไม่ค่อยอยู่กับตัวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยดูที่นี่ด้วยดูที่นี่ได้นะแต่จุดที่ control เงินเก็บจริงๆเนี่ยไม่ใช่จุดนี้แต่จุดนี้เป็นจุดที่บ่งบอกถึงความสงบแต่เวลาที่เราไม่สงบเต่าดำมันไม่ดีเงินเก็บมันก็จะรั่วไหลมักจะเป็นอย่างนั้นตามมาพูดง่ายคือเงินเก็บมันเป็นผลที่ตามมาจากความไม่สงบจากปัญหาจากความวุ่นวายดังนั้นตำแหน่งนี้จึงหมายถึงความสงบสุขนั่นเองนะและสิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือหมายถึงสุขภาพด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราหาเงินได้เยอะแต่สุขภาพไม่ดีเอาเวลาเราก็ไม่ค่อยอยากได้กันสมมติว่าโอ้โหหาเงินได้มา100 ล้านแต่สุดท้ายหามาได้ครบ100 ล้านปุ๊บเป็นมะเร็งเนี่ยป่วยเราก็คงไม่อยากได้เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้จึงเป็นตำแหน่งที่สำคัญไม่แพ้กับหน้าบ้านคอนโดถ้าเต่าดำคือประตูเข้าบ้านใช่ไหมคอนโดเนี่ยนะครับเราจะเอาระเบียงเป็นหงแดงใช่ไหมดังนั้นเต่าดำก็จะอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามกับระเบียงจะเป็นประตูเข้าบ้านหรือเปล่าไม่รู้ไม่บอกไม่ได้แล้ว นะครับแต่เราก็จะดูฝั่งตรงข้ามระเบียงเพราะฉะนั้นหาหงแดงให้เจอก่อนคุณก็จะได้เต่าดำมังกรเขียวเสือขาวครบทั้ง4ด้านนั่นเองครับนี่คือเทคนิคลักษณะของเต่าดำเขาชอบอะไรเรามาดูความหมายของคำว่าเต่ากันก่อนลักษณะของเต่าเป็นยังไงฮะเชื่องช้าไม่ได้เร็วหงเนี่ยนกเนี่ยเร็วไหมหงแดงแต่เต่าเป็นไงช้านี่คือการเปรียบเปรยของคนจีนของซินแสจีนเขาหาสัตว์เหล่านี้มาเป็นตัวแทนเพื่อให้คุณจำความหมายได้เลยทันทีว่าต้องจัดการอย่างไรเต่ามันช้าเต่ามันสงบครับเต่ามันนิ่งมากเลยเต่ามันเวลากลัวเนี่ยจะเข้า จะเก็บหัวเก็บขาไว้ในกระดองก็คือชอบที่แคบที่เงียบที่สงบเพราะฉะนั้นเต่าดำเนี่ยจะชอบความสงบหรือภาษาจีนเราจะเรียกว่าหยินจีนมันจะมีหยินกับหยางใช่ไหมหยางคือ active สว่างไสวไม่ชอบความสงบชอบความแบบสดชื่นนะชอบความโลดโผนชอบความตื่นเต้นนั่นคือหยางแต่หยินเนี่ยมันจะตรงข้ามกันโลกนี้มีหยินแล้วก็ต้องมีหยางมีหยางก็ต้องมีหยินนะครับหยินเนี่ยจะตรงข้ามกันเลยก็คือชอบความสงบ ชอบความเงียบชอบความเรียบร้อยเป็นระเบียบชอบความเย็นความชิล ชอบความรู้สึกเป็นส่วนตัวชอบความรู้สึกปลอดภัย นั่นคือหยินนะครับนั่นคือหยินนะไม่ใช่ว่าชอบมืดๆน่ากลัวน่ากลัวอันนั้นไม่ใช่นะหยินนี่คือความสงบปลอดภัยความชิลความรู้สึกส่วนตัวภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า passive ก็ได้นะถ้าหยางหมายถึง active ใช่ไหมหยินก็คือชอบความ passive ชอบความแบบสงบสงบเงียบๆเย็นเย็นเย็นชิลชิลเพราะฉะนั้นลักษณะที่ดีของฝั่งเต่าดำก็คือความหยินความสงบคือสงสัยว่าทำไมหลังบ้านถึงชอบความสงบจริงๆแล้วก็คือสุดท้ายสิ่งที่ได้ศึกษาได้เรียนรู้กันมาเนี่ยเหตุผลที่หลังบ้านต้องเงียบต้องสงบต้องทึบต้องตันต้องปลอดภัยเพราะเรื่องของหนึ่งเลยนะอากาศสองเลยคือเรื่องของโจรขโมยเรามาดูเรื่องของอากาศก่อนสำคัญกว่าเราต้องเข้าใจว่าวิชาฮวงจุ้ยถูกคิดค้นโดยคนจีนประเทศจีนเนี่ยมันหนาวถ้าเกิดทำประตูทุกทางเวลาฤดูหนาวอยู่ไม่ได้นะลมหนาวมันเข้ามาทุกทางจริงไหมจริงไหมลมหนาวเข้าทุกทางหนาวตายนะครับบ้านมันจะไม่อบอุ่นนั่นเองเพราะฉะนั้นคนจีนก็เลยต้องว่าถ้าหน้าบ้านคุณเป็นประตูแล้วเนี่ยหลังบ้านคุณต้องทึบอย่าไปรับลมนะแล้วลองคิดดูถ้าเราทำหน้าบ้านให้เป็นประตูแล้วทำหลังบ้านให้เป็นประตูอีกจะเกิดอะไรขึ้นฮะลมมันก็เข้าทุกทางใช่ไหมทะลวงเลยบ้านนี้ของก็จะตกละเกะละกะกระดงกระดาษอะไรมันก็จะหล่นหมดเพราะลมมันพัดไงเข้าใจหรือยังนะดังนั้นมันมีที่มาที่ไปนะครับมันมีเหตุผลของเขามันไม่ใช่อยู่ๆสินแสจะคิดขึ้นมาสั่งให้ทำก็ทำไม่ใช่มันมีเหตุผลถ้าหน้าบ้านเรารับแขกหลังบ้านเราต้องไม่รับแขกเราต้องปิดต้องกั้นเราต้องป้องกันนี่คือสาเหตุเพราะฉะนั้นหลังบ้านจึงชอบความสงบความเย็นความนิ่งพูดง่ายๆคือหลังบ้านเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยมองด้วยจริงไหมเราให้เวลาไปดูเขาค่อนข้างน้อยเอาตรงๆคุณวัดได้เลยว่าหน้าบ้านคือบริเวณที่คุณออกไปใช้ชีวิตทุกวันแน่ๆแต่หลังบ้านไม่ใช่นะบางเดือนไปครั้งเดียวบางคนไม่ไปเลยจริงไหมเพราะฉะนั้นหลังบ้านเนี่ยถ้าเราไปทำให้มันแบบพับบิกมากๆอันตรายไหมอันตรายโจรขโมยเข้าไม่รู้ตัวใช่ไหมแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นเราเข้าใจเหตุผลแล้วดังนั้นหลังบ้านจึงชอบความสงบดังนั้นบ้านใครก็ตามนะเรามาเข้าสู่เนื้อหาบ้านใครก็ตามที่หลังบ้านของคุณสงบร่มเย็นรู้สึกเป็นส่วนตัวก็จะทำให้หนึ่งเลยสุขภาพคนในบ้านมักจะดีบ้านนี้จะกักเก็บพลังงานไว้ได้เวลาพลังงานเข้าจากหน้าบ้านเนี่ยมันไม่หลุดออกไปเลยพอมันไม่หลุดออกไปมันก็กักเก็บอยู่ในบ้านพอพลังงานดีๆเหล่านี้วนเวียนอยู่นะเราเข้ามาใช้พื้นที่บ้านเราก็ได้รับพลังงานดีๆเหล่านี้พอเราได้รับพลังงานดีๆเหล่านี้พลังงานในร่างกายเราก็แข็งแรงสมบูรณ์ก็ป่วยยากขึ้นหรือถ้าป่วยก็จะหายเร็วนี่คือวิธีคิดนั่นเองหลังบ้านสงบนะครับลูกน้องบริวารจะดีลูกน้องบริวารจะเป็นระเบียบเรียบร้อยหลังบ้านเป็นยังไงลูกน้องเป็นอย่างนั้นหลังบ้านเป็นอย่างไรผู้อุปถัมภ์เป็นอย่างนั้นผมเจอบ้านหลังหนึ่งหลังบ้านรกมากรกอะรกคือแบบมีของวางระเกะระกะและเป็นของที่ไม่ใช้แล้วทั้งนั้นเลยคุณแม่เสียดาย เก็บไว้ก่อนอาจจะได้ใช้ก็ไปเก็บไม่รู้จะเก็บไหนในบ้านเต็มก็ไปวางไว้หลังบ้านรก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 พอหลังบ้านรกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกน้องก็ไม่ค่อยเป็นระเบียบสั่งก็ไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยฟังอันนี้เรื่องจริงหลังบ้านเป็นยังไงลูกน้องเป็นอย่างนั้นเลยเวลาผมไปดูหลังบ้านของลูกค้าท่านไหนก็ตามที่ผมไปช่วยจัดฮวงจุ้ยนะผมทายลูกน้องไม่เคยพลาดเลยถ้าหลังบ้านคุณเป็นระเบียบนะรู้เลยว่าลูกน้องก็เป็นระเบียบมันไม่ใช่ว่าคุณจะดึงดูดลูกน้องเป็นระเบียบเข้ามาทำงานอย่างเดียวนะมันจะเป็นนิสัยของคุณด้วยถ้าคุณไม่ยอมให้หลังบ้านคุณรกแปลว่านิสัยของคุณก็เป็นคนที่เป็นระเบียบไงเพราะฉะนั้นพอคุณเป็นระเบียบคุณก็จะกำชับลูกน้องได้ดีขึ้นจัดการควบคุมลูกน้องบริวารของคุณได้ดีขึ้นดังนั้นเนี่ยบางคนในหลังบ้านรกๆมักจะเป็นคนใจอ่อนยอมช่างมันกูทำเองมักจะเป็นแบบนี้เยอะนะอย่าไปยุ่งไม่เป็นไรสั่งไปเดี๋ยวมันก็ทำแหละอะไรเงี้ยบางครั้งสั่งสั่งสั่งไปก่อนแล้วก็บางคนเกรงใจลูกน้องจนไม่กล้าสั่งเลยก็มีดังนั้นหลังบ้านเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หมดเลยใครทำธุรกิจส่วนตัวใครมีลูกน้องบริวารเนี่ยนะหลังบ้านเอาให้มันดีที่สุดถ้าหลังบ้านทรุดเช่นมีพื้นแตกแล้วทรุดเอียงลงไปนะคุมลูกน้องไม่ได้นะเดี๋ยวลูกน้องเข้าเข้าออกออกบ้างลาออกกันเป็นว่าเล่นบางทีออกกันเป็นทีมเลยอะคุมคนไม่อยู่สั่งการไปก็ไม่เชื่อไม่ฟังลูกน้องเกเรลูกน้องทำเงินเสียหายทำเงินบริษัทหายบ้างทำลูกค้าหลุดบ้างไปทำให้ลูกค้าโกรธบ้างลูกค้าโวยวายทิ้งขอเงินคืนบ้างทำของเสียของพังบ้างเนี่ยนี่คือพื้นทรุดร้ายมากผมเจอบ้านอีกหลังนึงนี่เป็น case study เลยเคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังบ่อยมากใครติดตามไลฟ์ผมทุกไลฟ์น่าจะเคยได้ยินแล้วก็คือหลังบ้านปลูกต้นไม้ร่มรื่นร่มรื่นนะก็มักจะได้ลูกน้องนิสัยดีลูกน้องใจเย็นแต่ต้นไม้ดันเรียกว่าอะไรก้านมันย้อยลงมาห้อยลงมาเยอะใช่ไหมเวลาเดินหลังบ้านเนี่ยต้องก้มก้มก้มอันนี้คือบ้านเจ้านายนะบ้านเจ้านายเวลาเดินก็คือต้องก้มหลบไอ้ก้านไม้กิ่งไม้ที่มันห้อยลงมาหลังบ้านแปลว่าลูกน้องใช่ไหมแล้วเวลาเขาเดินอยู่หลังบ้านเขาต้องก้มใช่ไหมมันก็แปลว่าเขายอมลูกน้องมากก้มหัวให้ลูกน้องลูกน้องขออะไรก็ยอมลูกน้องเกเรมาขอก็ยอมพอทายไปบอกโอ้โหตรงเป๊ะเลยรู้ได้ไงเนี่ยอาจารย์เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครน่าจะรู้ได้ถ้าไม่เคยไปคลุกคลีด้วยจริงไหมดังนั้นหลังบ้านเป็นยังไงเรามักจะได้ลูกน้องอย่างนั้นแล้วมันไม่ใช่แค่ลูกน้องไงมันก็จะไปกระทบถึงผู้อุปถัมภ์ด้วยบางครั้งก็ยอมผู้อุปถัมภ์เกินไปซะจนเราไม่มีจุดยืนเลยผู้อุปถัมภ์บอกให้ไปซ้ายก็ซ้ายไปขวาก็ขวายอมยอมอย่างเดียวผู้อุปถัมภ์บอกว่าปีนี้ขอลดยอดแล้วนะก็ยอมอะไรอย่างเงี้ยไม่พยายามบอกเอ้ยลองเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยดีนั่นเองดังนั้นหลังบ้านจึงส่งผลแบบนี้เราต้องจัดการนะบ้านใครพื้นทรุดก็ซ่อมก่อนสำคัญมากจะชอบมากเลยถ้าทึบด้วยเขาว่าทึบคือกำแพงหลังบ้านเนี่ยมันทึบซะจนรู้สึกเป็นส่วนตัวผมใช้คำว่ารู้สึกเป็นส่วนตัวคือบางคนคือแบบกำแพงไม่สูงอ่ะแต่ก็รู้สึกส่วนตัวแล้วเพราะว่าเป็นหมู่บ้านหลังบ้านก็ไม่มายุ่งกันอะไรอย่างเงี้ยเอางั้นใช้ได้แต่ว่าไม่อยากจะไปกำหนดว่าต้องกำแพงสูงเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าส่วนตัวแต่โดยธรรมชาติคือสูงกว่าหัวก็ถือว่าจะมีความเป็นส่วนตัวแต่ว่าบางครั้งเนี่ยหลังบ้านเราดันเป็นตึกสูงเป็นคอนโดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ส่วนตัวจริงไหมมันเหมือนกับใครออกมาจากระเบียงคอนโดก็มองเราได้อย่างเงี้ยไม่ดีเพราะหลังบ้านคุณไม่สงบคุณไม่มีพื้นที่ส่วนตัวบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าหลังบ้านต้องมีภูเขาสิอาจารย์ถึงจะดีใช่แต่ภูเขาต้องไม่สูงเกินไปถ้าเราเปรียบเทียบตึกหลังบ้านเนี่ยคือภูเขาต้องไม่สูงเกินไปถ้าเป็นคอนโดสูงมาเลยอย่างเงี้ยมาอยู่หลังบ้านเรานะไม่ดีอย่างแรงเลย มันมักจะมีปัญหาเหล่านี้แหละคุณจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องบริวารทีมงานหัวหน้าผู้อุปถัมภ์ความสงบไม่มีเลยในบ้านนี้จะไม่ค่อยสงบเงินเก็บก็สั่นคลอนอยู่ตลอดมีเหตุให้ต้องจ่ายตลอดสุขภาพเป็นไงเวลาป่วยป่วยนานดังนั้นนี่คือเทคนิคนี่คือหลักการนี่คือไอเดียคนจีนจึงออกแบบตึกแถวขึ้นมาอาคารพาณิชย์เป็นลักษณะของตึกหลังพิงชนกันเลยจบไม่ต้องมาเจอกันหลังบ้านสงบแน่นอนแต่ผมไม่ได้บอกว่าตึกแถวดีนะแต่ว่าไม่ได้ดีที่สุดนะมันมีดีของดีกว่าไปอีกบางคนบอกหลังบ้านเป็นถนนครับอาจารย์รถวิ่งผ่านเลยบางคนเป็นคลองเลยบางคนเป็นแม่น้ำเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรขอให้แค่มีกำแพงทึบบังอย่างที่บอกก็ให้สูงเหนือหัวบางคนบอกไม่ทำกำแพงได้ไหมครับอาจารย์เราใช้ต้นไม้ทรงสูงเช่นไทรเกาหลีมาวางทึบๆเลยเรียงรายต้นไผ่ต้นสนอย่างเงี้ยมาวางเรียงรายทึบๆได้ไหมได้เพราะในอดีตกำแพงมันก็ไม่มีเหมือนกันฮวงจุ้ยเนี่ยสร้างมาเป็นพันๆปีสมัยนั้นก็ไม่ได้ใช้กำแพงนะครับเขาก็ใช้ต้นไม้นี่แหละเขาก็จะให้ปลูกต้นไม้ต้นไผ่ต้นหลิวต้นอะไรก็ว่าไปปลูกให้มันทึบหนาเรียงรายที่หลังบ้านสังเกตดูต้นไม้ที่ให้ปลูกทั้งหลายก็จะสูงกว่าหัวคนทั้งนั้นเลยนะดังนั้นถ้าเราจะไม่ใช้ต้นไม้เราใช้กำแพงก็ให้สูงกว่าหัวเราประมาณก็ต้องมี2เมตรอะแล้วจะปลูกต้นไม้อีกได้ไหมได้ ปลูกต้นไม้อีกยิ่งดีไม่ได้ผิดอะไรเราต้องการแค่ความสงบดังนั้นสิ่งสำคัญที่กำแพงฝั่งเต่าดำนี้นั่นก็คือความรู้สึกส่วนตัวถ้าคุณรู้สึกส่วนตัวรู้สึกสะอาดรู้สึกสงบคุณสามารถใส่ชุดว่ายน้ำเดินได้อะไรเงี้ยรู้สึกไม่มีใครมายุ่งกับแบบนี้เนี่ยแหละก็คือเรียกว่าสงบถ้าคุณเข้าใจจุดนี้นะคุณแค่ไปปรับบ้านคุณให้มันรู้สึกสงบให้ได้ให้รู้สึกส่วนตัวให้ได้บางคนบอกมีสระว่ายน้ำหลังบ้านค่ะอาจารย์ไม่เป็นไรนะมันมีได้นะบางอาจารย์บอกว่ามีไม่ได้เลยห้ามมีน้ำหลังบ้านนะครับอันนั้นคือเขายึดตามตำราเก่าแต่คุณลองดูคนยุคนี้สิมีสระว่ายน้ำหลังบ้านรวยเอารวยเอาบางคนบอกว่าแหมอาจารย์จะมีสระว่ายน้ำได้มันต้องรวยมาก่อนใช่ครับเขาต้องรวยมาก่อนแต่เขามาอยู่บ้านหลังนี้เขารวยขึ้นไหมล่ะถ้าเขารวยขึ้นก็แปลว่าฮวงจุ้ยมันมีได้ถ้าเขาจนลงมันแปลว่ามีไม่ได้จริงไหมแค่นั้นเองหลักการมีแค่นี้ถ้าเขารวยอยู่แล้วแล้วเขาซื้อบ้านมีสระว่ายน้ำได้โอเคแล้วถ้าเขาจนเอาจนเอาก็แปลว่าหลังบ้านมีสระว่ายน้ำไม่ได้ไงมันผิดหลักฮวงจุ้ยแต่อันนี้มันมีหลักฐานมากมายเลยที่คนมีสระว่ายน้ำหลังบ้านแล้วชีวิตก็ดีเหมือนเดิมบางคนรวยขึ้นรวยเอารวยเอาเพราะฉะนั้นนะเราอย่าไปอคติอย่าไปเป็นน้ำเต็มแก้วเชื่อในแบบหลักการอย่างเดียวลองพิสูจน์ดูเพราะสิ่งเหล่านี้มันอาจจะช่วยเสริมชีวิตเราได้อย่างรุนแรงบางคนมีสระว่ายน้ำหลังบ้านมีได้ครับนะแล้วรวยขึ้นด้วยสุขภาพดีด้วยเพราะเขาทำหลังบ้านให้รู้สึกส่วนตัวได้ถ้าหลังบ้านคุณเป็นอาคารเป็นบ้านคนอื่นสูง2ชั้นคุณก็ทำระแนงสูงไปอีกให้มันบังให้มันไม่เห็นให้มันส่วนตัวให้ได้ให้มันเป็นพื้นที่ของคุณให้ได้แค่นี้คุณก็ได้พื้นที่เต่าดำที่ดีแล้วดังนั้นลักษณะที่ตรงข้ามกันจะทำให้เต่าดำไม่ดีหมดเลยเช่นพื้นทรุดพื้นแตกร้าวสกปรกใช่ไหมมันไม่ปลอดภัยและรู้สึกอึดอัดอะไม่เป็นส่วนตัวใครๆก็เห็นคุณหมดบางคนเป็นกำแพงโปร่งใช้รั้วโปร่งๆใครขับรถผ่านไปผ่านมาเห็นหมดแบบนี้ดีไหมล่ะไม่ดีรกปลูกต้นไม้เยอะมากเกินไปซะจนรกเลยบางคนเนี่ยปลูกต้นไม้ซะจนมีงูไหมเนี่ย <laughs> นะครับมันกลายเป็นพงไปหมดอะเคยเจอบ้านบางหลังแบบไม่กล้าเดินเลยอะกลัวไปเหยียบงูเหยียบแมงป่องอะไรอย่างเงี้ยเหยียบตะขาบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะหลังบ้านต้องรู้สึกปลอดภัยต้องรู้สึกส่วนตัวต้องรู้สึกสงบนี่คือลักษณะที่ดีลักษณะอื่นที่นอกเหนือจากนี้ผิดหมดมันจะตรงข้ามกับหน้าบ้านไงหน้าบ้านคือหงแดงเราต้องการให้ใครผ่านไปผ่านมาเห็นบ้านเราเราใช้รั้วโปร่งดีมากเลยนะหน้าบ้านจะชอบมากกว่ารั้วทึบนะคนผ่านไปผ่านมาเห็นบ้านเราชัดๆยิ่งถ้าเป็นร้านค้านะครับเป็นออฟฟิศเป็นโรงงานเนี่ยยิ่งต้องชัดๆเลยเห็นกันเห็นมองเห็นง่ายๆแต่หลังบ้านกลับกันต้องสงบส่วนตัวแล้วถ้าหลังบ้านภายในล่ะครับอาจารย์ หลังบ้านภายในก็จะกลับกันไงภายนอกหมายถึงคนอื่นใช่ไหมภายในก็หมายถึงความสามารถของคุณในการจัดการลูกน้องบริวารจัดการกับผู้อุปถัมภ์จัดการกับสุขภาพของตัวเองดังนั้นถ้าใครที่ทำหลังบ้านรกๆภายในนะมักจะไม่ค่อยดูแลสุขภาพดังนั้นไม่ว่าหลังบ้านคุณจะเป็นห้องอะไรห้องครัวห้องน้ำห้องนอนห้องนั่งเล่นอะไรก็ตามห้องเก็บของถ้ามันรกคุณจะดูแลสุขภาพตัวเองไม่ค่อยดีดังนั้นใครไม่ค่อยดูแลสุขภาพเนี่ยมักจะปล่อยปละละเลยตรงนี้ผมเจอหลายคนมากเลยโดยเฉพาะคอนโดเพื่อนผมส่วนใหญ่เพื่อนผมจะเป็นผู้ชายแต่ผมเรียนชายล้วนมาใช่ไหมรวมถึงเมื่อก่อนผมทำงานด้านโปรแกรมเมอร์ด้วยดังนั้นส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ผู้ชายเวลาผู้ชายอยู่คอนโดเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับห้องเล่นเกม <laughs> ห้องนั่งเล่น <laughs> ใช่ไหมนึกออกไหมเพราะฉะนั้นระเบียงมีฝั่งตรงข้ามระเบียงคือเต่าดำเนี่ยก็คือมักจะเป็นประตูนะครับคอนโดที่ผมเคยดูเนี่ยก็คือว่าเขาจะทำห้องครัวไว้ฝั่งประตูเลยนะมันจะได้ระบายได้ดีใช่ไหมแต่เขาไม่ทำครัวหรอกผู้ชายอ่ะนะมันก็จะกลายเป็นวางของรกๆไม่ดูแลสุขภาพเลยอ้วนแผลปล่อยปละละเลยออกกำลังกายไม่คิดเรื่องอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับสุขภาพกลับห้องคอนโดมาก็คือเป็นไงซื้อก๋วยเตี๋ยว1ถุงมากินกินเสร็จเล่นเกมนอนนอนเสร็จตื่นเช้าไปทำงานวัฏจักรเป็นอย่างนี้เราจะเจออย่างนี้บ่อยครับคือถ้าเกิดว่าเราคุณปล่อยให้ตำแหน่งเต่าดำภายในเนี่ยสกปรกรกเลอะเทอะเนี่ยมักจะไม่ดูแลสุขภาพเข้าใจยังนะมันสนุกนะมันง่ายกว่าที่เราเข้าใจเยอะเลยนะคุณเห็นไหมว่านี่คือเนื้อหาหนึ่งในข้อเดียวเองของเนื้อหาทั้งหมดของวิชาชัยภูมิเห็นไหมว่ามันละเอียดมันสนุกมากแล้วมันก็เป็นเบสิกแล้วมันก็ได้ผลแบบนี้เสมอ